สวัสดีจ้าพี่น้อง สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่กำลังมาเป็น เอฟ ซี ยายแดงนะจ๊ะเนาะ จ้ามื้อนี้ยายแดงกับบ่าวมากินข้าวคือเก่าเนาะค่ะเนาะ ก็มี เจียวบอง มองเห็นบ่คะเนี่ย เจียวบอง หอมๆค่ะ เจียวปลาร้าเนาะค่ะเนาะก็มีปลาทู ผักน้ำค่ะ ผักน้ำแล้วก็ผักอะไรก่อน ไอ้ ฝักลวกเนาะค่ะเนาะผักน้อย ผักที่เอามาต้ม จืดเนาะค่ะเนาะ อืมลองแซ่บๆค่ะ มีปลาทูเนาะค่ะ มาพี่น้องมา กินข้าวยายแดงเนาะจ้ะเนาะ อืม ฝักนี้ฝักเนี่ยมาลวกก็แซ่บๆเลยค่ะพี่น้อง มันหวาน มันหวานดีค่ะ ก็คือแบบเพิ่นเอามาต้มจืดเนาะค่ะเนาะก็ ออกหวานๆดีก่อนเนาะค่ะเนาะ พี่น้องได้อะไรกินค่ะมากินนำกันเด้อค่ะเด้อ กินนำกันจ้ะ มาพี่น้องมากินนำกันเด้อจ้ะเด้อ ยายแดงก็ อยู่นำพี่น้อง บ่บ่ได้อยู่นำพี่น้องโดนเนาะค่ะเนาะ เพราะว่า ยายแดงก็โทรศัพท์ยายแดงก็ มันได้ดับแล้วค่ะ ก็ มาหาหาพี่น้องวีเว็บวีเว็บหาพี่น้องให้ฮู้พี่ให้พี่น้องฮู้ว่ายายแดงกิน ข้าวกับอะไรเนาะค่ะเนาะก็มีปลาทูกินยายแดงนี่กินพื้นๆเนาะค่ะเนาะ จ้าก็ เอา เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะจ๊ะเนาะวีเว็บให้พี่น้องเอาเบิ่ง จ้ายายแดงบอกพี่น้องว่าคิดฮอดพี่น้องเบิดทุกคนนะจ๊ะเด้อ ก็ พี่น้องคิดฮอดพี่น้องทุกคน จ้าก็ขอให้แต่พี่น้องมีแต่ความสุขความเจริญเนาะค่ะเนาะ ก็ อย่าลืมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ยายแดงด้วยเด้อจ้ายายแดงทำคลิปใหม่ๆให้พี่น้องทุกคนเนาะค่ะเนาะ ไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะจ้า ขอให้พี่น้องโชคดีมีชัยคุณพระคุ้มครองพี่น้องเบิดทุกคนจ้าสวัสดีจ้าสวัสดีจ้า สวัสดีจ้า